สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะเพื่อนๆ สามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟัง เพื่อความบันเทิงได้เนาะ ก็อยากให้รับแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะคะ ถ้าส่วนไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ไม่ต้องรับเอาไปนะ อยากให้เพื่อนๆรับ ไปแต่พลังงานดีๆในคลิปนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำเนาะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ไพ่มีขึ้น The Magician ค่ะ มีพลังงานสี่ถ้วย Four of Air นะคะ สี่ดาบ 10ถ้วยค่ะ สเต็ปในช่วงเวลานี้มนคิดว่ามันมีเรื่องของการ manifest กับสิ่งต่างๆนะคะ มีพลังงานของการเตรียมความพร้อม มีพลังงานของการที่ มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างอะคือช่วงเวลาเนี้ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองได้ healing นะคะ ได้เยียวยาพลังงานความรู้สึกจิตใจของตัวเองด้วย มนว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิก คุณอาจจะ เบรก หรือคุณอาจจะพักนะคะ กับเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์มาก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่ เราจะหันกลับมาฟื้นฟูดูแลหัวจิตหัวใจของตัว เราเองนะคะ เป็นภาพรวมของคนที่มีเป้าหมาย มีความฝันนะคะในช่วงเวลานี้เหมือนกับคุณอยากที่จะ manifest นะคะ สิ่ง ต่างๆให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเนาะ เป็นพลังงานของการเตรียมความพร้อมกับ เรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็มนคิดว่ามันเป็น พลังงานความรู้สึกที่ จะได้มีโอกาสของการมีความรัก การได้เริ่มต้นกับสิ่งต่างๆในการใช้ชีวิตเนาะ บางคนมันว่าคุณ planning กับการ ที่จะมีพลังงานความสุขนะคะ การที่จะมีพลังงานของการเป็นครอบครัว เป็น step ที่มันแบบ มีการแบบ โฟกัสให้ถูกจุดมากขึ้นเหมือนว่าอะไรที่ไม่สำคัญกับคุณในช่วงเวลานี้คุณไม่ได้ไป โฟกัสเลยนะคะ มันเหมือนกับพยายามมองหา แนวทางอะไรที่ตอบโจทย์ แล้วมันคิดว่าพอพลังงาน manifest ขึ้นมาพลังงานการปรับเปลี่ยน อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะมันคิดว่าคุณจะได้ดึงดูดพลังงานที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณเคยคิดไว้ กับสิ่งที่คุณเคย list เอาไว้ เนาะก่อนหน้านี้ มีโอกาสอะไรบางอย่างแหละที่จะได้ดึงดูดพลังงานที่ใช่หรือดึงดูดพลังงานที่เรา planning ไว้ก่อนหน้านี้ว่า อยากจะมีพลังงานความรักความสุข ความเป็นครอบครัว ความเป็น Family การเติมเต็มในเรื่องของ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คิดว่ามีแนวโน้มนะที่จะเป็นสิ่งดีๆนะ ทุกคนเพราะมันได้ดึงดูดเป้าหมายจุดโฟกัสของตัวเราเองด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดูกันหน่อยว่า ชาวธาตุน้ำนะคะ คุณจะได้ดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลานี้จ๊ะ ไพ่ขึ้น Renewal นะคะ การ rebirth การเกิดใหม่นะคะ การเห็นคุณค่าในตัวเอง มีพลังงาน8ถ้วยค่ะ การ searching เนาะพลังงานการเติมเต็ม การค้นหาสิ่งที่ตัวคุณต้องการจริงๆ ค้นหาตัวตน ค้นหาความแบบเป็นไปได้ สามไม้เท้า แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ ผมคิดว่าคุณจะดึงดูดพลังงานของการเตรียมความพร้อมที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณหันหลังให้กับสถานการณ์ที่มัน ไม่ work อะหรือสถานการณ์ที่มันอาจจะ toxic หรือไม่ได้ happy สำหรับตัวคุณ แล้วมนว่าคุณมองหา โอกาสอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มันเป็นลักษณะของการเตรียมพร้อม เป็นลักษณะของการประเมิน การเติมเต็ม feeling พลังงาน ความรู้สึกให้มันดีต่อใจมากยิ่งขึ้นเนาะ ประมาณนี้เลย มีมุมมอง มีทัศนคติ มีด้านเป้าหมายที่มันกว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ กับตัวของเราเอง ซึ่งมันมองว่าเป็นแนวทาง เป็นอะไรที่ดีนะ คุณเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย มันก็เหมือนกับมันจะออกสะท้อนมาทาง action นะคะ ว่าตัวคุณก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเอง มองหาอะไรที่มัน ตอบโจทย์ พลังงาน ความคิดความรู้สึก ฉะนั้นเหมือนว่าคนที่รักตัวเอง คนที่ให้ value กับตัวเองอะก็ไม่หาแนวทางอะไรที่ไม่ดีที่จะทำลายตัวเองหรอก ให้ความ happy ให้มีเป้าหมาย ในรูปแบบที่ตั้งใจในรูปแบบที่พยายามนะคะ มนคิดว่าช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อที่คุณจะได้ก้าวไปสู่เส้นทางที่คุณต้องการ เส้นทางใหม่ เส้นทางที่ดีต่อใจตรงต่อความรู้สึกของตัวคุณนะคะ มุมมองกว้างขึ้น ทัศนคติอะไรก็ปรับเปลี่ยนกว้างกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นไป ก็เป็นแนวทางที่ดีนะ มนว่าเป็นโอกาส ทางพลังงานทางความรู้สึกที่มันน่าจะตอบโจทย์แล้วก็ดีต่อใจด้วยนะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้มนมองว่าเป็นพลังงานของโอกาสที่คุณจะได้ไปตามเป้าหมาย แต่มันอาจจะมีจังหวะของการรอคอยสักนิดหนึ่งนะ ขอดูกันหน่อยนะคะ จะเป็นยังไงอีก 8ไม้เท้านะคะ 3ถ้วยค่ะ 10เหรียญ แล้วก็2ไม้เท้าค่ะ step การ planning มนว่าเดี๋ยวมันจะมีการวางแผนแล้วก็เร็วๆเนี่ยอาจจะคิดว่าคุณจะได้รับข้อความได้รับการตอบรับตอบกลับนะคะ จากใครบางคนหรือได้รับข่าวดีที่คุณกำลังรออยู่ หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ จะได้ข่าวดีอะไร ถ้าใครที่ plan นะคะ สมมุติว่าถ้าเป็นในเรื่องของการงาน มันก็คิดว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการตอบกลับหรือ offer ตามข้อเสนอที่คุณสนใจเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับการสื่อสารมาจากใครบางคนที่คุณกำลังรอคอยอยู่ ก็ได้นะ แล้วก็คิดว่ามีแนวโน้มของการที่จะได้เจอกับพลังงาน partner ในแบบที่ใช่ พลังงานของคนที่เขา happy ที่จะเข้ามาหาคุณนะ มันว่าบางคนเริ่มต้นจากกัลยาณมิตรนะคะ อย่างน้อยในช่วงเวลานี้คุณจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้น มี connection ในชีวิตเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้น มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคง ในเรื่องของพลังงานความรู้สึกต่างๆเนาะ แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่มันเป็นเรื่องราวของการ celebrate นะคะ เห็นถึงพลังงานความ secure เห็นถึงพลังงานความมั่นคงที่จะเกิดขึ้น การ planning การวางแผน เกี่ยวกับพลังงาน partner ต่างๆนะคะ ในแง่มุมของความรู้สึกต่อจากนี้ ซึ่งมนมองว่าทิศทางแนวทางมันจะมีเรื่องของการสื่อสาร มีเรื่องของการเฉลิมฉลอง การ celebrate บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ให้แนวทางมันอยู่ใน way ที่เรารู้สึกว่าคุณจะได้รับการเติมเต็มหรือได้เจอกับพื้นที่เซฟโซน ได้เจอกับพื้นที่ปลอดภัยที่คุณอาจจะเคยตามหามาก่อนหน้านี้นะ ดึงดูดพลังงานที่ดีค่ะ มีแนวโน้มที่ดี โอกาสของการที่จะมี connection ในชีวิตที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเนาะ เราขอดูลัคนาราศีกันหน่อยนะคะ ว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้าง ชาวพิจิกนะคะ มังกร เมถุน พิจิกซ้ำนะ แล้วก็กันย์นะคะ มนขอดูคำแนะนำจากไพ่นะ ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างคะ ชาวธาตุน้ำ Awakening นะคะ มีสี่เหรียญเนาะ ให้ใช้ความคิดแหละทุกคนไม่ต้องรีบร้อนตระหนักอะไรให้รอบคอบนะคะ balance สมดุลให้มันลงตัวก่อน คุณมีโอกาสและมีทางเลือกที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ ช่วงเวลานี้เบรกได้ นิ่งได้พักได้เนาะ เป็นช่วงของการคิดไตร่ตรองหรือว่าทำอะไรให้มันมีความถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้น มนว่ามันจะเป็น step ที่ทำให้เราสามารถจะเดินหน้าหรือไปต่อได้ มีพลังงานของการปรับตัวปรับใจเกิดขึ้นได้นะคะ คือรู้สึกว่าเราต้อง balance ชีวิตเราให้ดี แนวทางบรรยากาศความรู้สึกอะไรต่างๆ ต้อง balance ให้แบบพอดิบพอดีอะทุกคน แล้วมันก็จะได้เลือกเส้นทางที่ใช่จริงๆ มนรู้สึกว่าไพ่ออกมาบอกเหมือนให้คุณใช้เวลาหน่อยไม่ต้องรีบร้อนคิดได้แบบหยุดนิ่ง pause เพื่อจะตัดสินใจกับสิ่งต่างๆได้ฉะนั้นคิดว่ามีแนวทางมาให้คุณได้พิจารณาตัดสินใจก็อยากให้คุณคิดให้รอบคอบนะคะใน step แล้วก็ในช่วงเวลาต่อจากนี้จ้า คิดไตร่ตรองกับบรรยากาศทางความรักนะคะ ที่คุณจะได้เจอต่อจากนี้นี่แหละ เพราะมนคิดว่าคุณน่าจะมีโอกาสที่เข้ามาอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ